สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย VIP และสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่19มิถุนายนก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ